ป๊าด ตัวเจ๊ใหญ่เฮามา
อืม
โอ้
อืม
นี่
เอามาซอยบ่
แม่น
อ๋อ
เก็บมาเออกะหล่ำมันเก็บแต่เมื่อวานนี่แหละนะ
ไม่ใช่เพื่อขึ้นกระเดาคือบ่ได้กระเดา เพื่อนี่สอบบ่
อยู่ในหั้นแหละ
เพื่อขึ้นกระเดาก่อน
ว่าสิปล่อยมันมาผู้เดียวอยู่ มันยังบ่ทันเห็นเราเด้อแม่
อืมเดี๋ยวหา
มันแนมหาเราอยู่แม่ เดี๋ยวมันแนมหารถเรา ใส่ว่ามันวะ จอดทางใดมันวะ พูน ไปจอดอยู่พูน เจ๊สาครมาแล้วมาพร้อมกับข้าวปุ้น ข้าวปุ้นกำลังลงจากรถ
จักชุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าเสียวจักอันแล้วแล้วเจ้าจักอัน เจ้า เจ้าเสียไว้จักชุด
ข้าวปุ้นมาพร้อมกับอันนี้บ่
แม่ พระเจ้าเท
อืม บ้านใดข้าวปุ้นเนาะพี่
มันทาบุไซ
ปาด
คู่ที่คู่โตบ่
แล้วให้จักซี่จักชุดค่ะ
มัวอะไรกับเจ้า
ห้อยกันว่าไหวเบิดเลยแหละ
บ่ หมอลำน่ะสิตั้งทางใดเกาะ เออ ปาดโท เฮ้ยหมอลำอยู่ทางนั้นเด้
เบิดก็ให้อยู่บ่ยืมเบิดก็ได้
เรียกงานจังใจแล้วก็ได้
ฮะ
เออ
เอาเบิดนี่แหละ
เจ้าบ่ได้จะแต่งเรื่องงานจะเคลียร์กับเราก็ได้
สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปด
ตรงละหาตรงละสิบบ่ร้อยจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด
อยู่พุ่นอยู่พุ่นชี้อยู่พุ่นชี้
ไปแล้ว
ชี้ชี้ชี้ ชี้ชี้
ร้อยเช้า
ร้อยสิบลาวอ่ะ
ร้อยสิบหาโล คือผมมาให้ร้อยเช้า
อืมแถมมัน
แถม
แถมสิบโล
มาสอง
พี่น้องต้องไปตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหอยปังพี่น้อง
มาจบแต่ว่าเป็นเสีย
รับหน้าที่พากันมาทำน้ำข้าวปุ้นนะฮะ
กแห้งแล้วที่ขนองที่นะเฮ้ยไปว่า
มาครับอีแม่
ข้านับคน มา ย่างได้ได้เฮ้ยคุณนะ เราสิเศร้าไปเลยบ่ได้ว่า ไว้ปานนี้นะ อ่ามึงมึงส่งสการนะปะเฒ่าซองก็ปะเฒ่าจองละ เขาเจ้าโยกไปแล้วเพิ่นเมื่อเพิ่นปวดหัวเฮาแล้วไปส่งสการแล้วจังเมื่อ
เจ้าคอนตกลงใส่บ่ ขิงน่ะ
ถ้าหนูถ้าหนูเห็น
เนาะโอ้ยคนเลยนะคนลาวบ่หลาย
ขิง เออใส่ก็ให้เขาเจ้าซอยโลด
หากในนี่ก็รถเต็มอยู่เขาเจ้าก็บ่ไปนี่นะ
หลายอันนี้
เออ อะไรนี่เราถ้าบุญเราอยู่ป่าก็ได้
ตอนนั้นก็สิ กำลัง
มึงเบิ่งคือสิมาแต่เช้าพุ่นนะ
สางตีนงัวอยู่พี่น้องเอ๋ยแบบ
หมู่เพิ่นจักไปยังของบุญก็บ่ได้ตั้ง
ล้มงัว
มาตั้งของบุญ
เจ้ล้มงัวจักโตนี่ อันนี้โตแรกบ่นี่
อันนี้ตามตัวแรก ตัวที่สี่นะไว้ลงมาแรงแรงมาอื่น
อันนี้ผักกระเดาสะคอนขึ้นมานะ ผักกระเดา
อ๋อ
ต้นไหนก็แก่เวลาต้นไหนก็แก่ บ่มันมันสิเป็นหมาบ่ได้ต่อไป
บรรยากาศภายในงานนะฮะ
มันบ่คมบ่ มันคมอยู่ อืม คนละคนประมาณอันบ่คม อืม
สิหมุนโพดเจ้มันสิบ่เป็นตากิน สีกเอามันจะเป็นตอน อืมต้มไก่
ไก่บ้าน
สีกกินจ้ำแจ่วตอนนี้เลยเจ้เอ๋ย <laughs> แซ่บ สีกจ้ำแจ่วตอนนี้เลย น้ำข้าวปุ้นน้ำไก่เน้นๆนะฮะทุกคน
มันย้อยใส่ตีนเนาะ
มันอะลิ
มันบ่เย็นก็สิบ่ได้
เจ้คันใส่เบิดนี่น้ำมันสิขุ่นเด้อ แม่นมันหลาย
โอ้ยไว้ซองหม้อมันก็บ่นั่น
มีตีนพร้อมเลย
มันมีตีนไก่ ส่ำนี้เนื้อมันก็หลายพอ
โอ้ยบ่พอบ่สิ
ลองหมอมันจะขุนมาบ่แม่น
ได้อยู่
คนแล้วมันจะแซ่บ
อันนี้มันก็ได้เอาขึ้นมาดอกป่า ตีนมันนี่
อ่าตะตะสะออน
เติมน้ำบ่หม้อนะบ่ต้มไว้บ่หม้อหม้อน้ำ
พุ่นเอาไปพี่พี่พี่เอามาตั้งพี่เอามาเตียงพี่ อันนั้นนะ
กำหนด
ไก่นี่
ไปเสียสร้างว่า
เขาแกงน้ำมันนะพี่อัดแถวพูดไหน สิกินตอนไหน
แกงใหม่นะ โอ้ย
กินตอนนี้ที่คนยังสั่งปานนี้
กิน กินตอนนี้แหละหิวเลย
แม่น
ปาดโต
ไปซิอันนี้เขาเจ้าก็ปิ้ง
แม่นยังลาวะอันนั้น
โอ้สีสี พอแล้วเขาบอก
เขาเจ้าว่าสีสีสีได้ยัง
สีกันนะแม่
สีไก่คือคือยังจึงอยู่แท้
มันได้อยู่
ตามนั้นมันหลอนจากลูกมันเบาะเนาะ มันจะสบาย
อ่าตัวทีมหั่นซีนในทางนั้น
มันเย็นทุกคนนั่นหรอบ่ มันก็ลวกมัน
<laughs>
อืม ยายเลาผัดสะออนข่าเนาะ เอาแล้วกินข่าลงไปกระเพาะเราขึ้นแล้วเด้อหั้นน่ะ
เออ กระเพาะกับข่ามันบ่ถึกก็จะได้ขึ้น แม่น บ่เอาบ่ได้กระเพาะเพิ่นบ่ โอ้ มันบ่คือกันกระเพาะบ่คือกันเนาะ ผมบ่งมีแต่ชามเปล่าน้ำมัน โอ้ บ้ากระชามเปล่ามาอีกไปมากินไก่ค่ะ
ป๊าโต อลังการ อืม มาง่ายแท้บัดนี้ อีแม่
โดย
บ้าน <coughs> บ้านเขาเจ้าน่ะช่วยกันดีได๋
อ่า
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเบิ่งดูพู้
ก็แม่นก็ซอยดีอยู่แหละ
อีแม่สิเข้าวงใด
ซุมผู้หญิง
ฮะ
อีแม่สิเข้าวงใดระหว่างวงผู้หญิงกับผู้ชาย
ที่เขาว่าผู้ชายนี่แหละ
<laughs> เลิศค่ะ
แม้ว่าผู้ชายนี่เขาซับใด
แม่ก็มักซับนี่แหละ
ป๊าตัวเหล้าขาวบ่น่ะ ตั้งอยู่นะ
ไม่ซุมนะผู้หญิง
อืม ผู้หญิง
ขาเป็นขาเป็นแบบผู้หญิงนะ ผู้ชายพวกขาแต่ผู้หญิงเลย
เออ
บ่ทางผู้หญิงทางห้าบ่ได้เป็นไหนผู้หญิงแต่ละ อันนี้ผู้หญิงเขาเจ้า
อัน
เราบ่เคยซอย
บ่เก่ง
อืม
กาตุ
สิกินแบบได้ที่ไหนเขาเฮ็ดให้ รถจิ๊บบ่
พารายังว่าย่างพาราอยู่
พาราอันดีเอาพารา
อ้าว แย่งกันอยู่ในพาราเลย <laughs>
เออ
โหโพหมกโม่หมกแตก สิ่งสำราบ
อืมปิ้งสำลาผู้หญิง
คั้นมะกอก
ปิ้งสำลาผู้ มันปิ้งแล้วบ่ต้องคั่นดอกมา
นะ มาปิ้งแล้วนะเจ๊
สำลามาซอยกินรสฮอด
โอ้ย อีพีดิบมึงเอ้ย มันไม่ดิบเด้ อันนี้จะเป็นตำไก่นะฮะทุกคนกำลังจะลงหม้อ <coughs> ซัปพอร์ตแจกนี่จักโตกับบ่งัวนี่
สี่ โอ้มื้อเช้าตัวหนึ่ง
บ่เจ๊ ซัปพอร์ตแจกนี่สี่โตบ่
อือ
อืม
ว่างสไตล์ อันนี้ตัวหนึ่ง ลูกกระแจกนะสี่ค่ะมันตัวน้อยเฮ้ย
อืมๆๆแม่นๆสี่โตก็บ่ได้เป็นบ่ได้โตใหญ่นะ
มีแต่ตัวกระปอดกระแปดนะ
อืม
คันมันสิขาหน่อยพยายามมาพ่อเอ้ยบ่พ่อนอก งัวในคอกเอา
แม่น
บ่ได้บ่
งัวลูกงัวหลานงัวลูก
คือคือว่านั่งท่อนคือว่าชื่องัวหั่น
ซื้องัวเราหนึ่งสองตัวมันตัวน้อย
โอ้
แล้วเราก็ต่างชื่อต่างคอเรา
วันนี้นะฮะพวกเราก็จะทำน้ำข้าวปุ้นนะฮะทุกคน
ต่างชื่อต่างคอ
พรุ่งนี้นะฮะอ้าว ไวอีหลีเนาะ ไวอีหลีมื้ออื่นก็มื้องานแล้ว
โอ้ขอบคุณสำหรับ
<coughs>
หมอใช่ เออเออ เนื้อนางบอกคือพวกนาง เออ
เด้มาแล้วของเรานะ
ไอ้ที่ช่วยแค่เคียงเนาะ
ป๊าดโตของเรา
เดี๋ยวสิหาให้เขา
อืม
เลิศเลอเปอเซอเขาเจ้าแนมเป็นแถบ
เปลี่ยนกันแหน จะได้สีแหนก่อน
ไปเสียก่อนเนาะ
ป๊าดตัวสะคอนคือใหญ่แท้นี่
เข้าไปจากแห่งแม่คอยยากอยากเขาอันนี้
สิไปกินอะไรละบาดนี้
เอาเคียงมานำแม่อีแม่
นะ
เลี้ยงมันที่นี่ฉันโตจังเลย
<coughs> อยากได้พันธุ์มันเด้
ไม่ได้อยู่
หมาน่ะ
เราใส่ยังเลยยาก
เอาลงจะบอกได้ลูก
เราใส่หยังแหน่บ่ฮึ
ก็ซื่อๆเราใส่
เขาทาเกลือที่ชื่อจักเลย
ถ้าใส่รสดีมันสินัวแน่นะ อันนี้คือ
หั่นก่อนแหน่มันใหญ่โพด
ใหญ่โพดกินบ่ได้
เอา
อือ อือฮึ อร่อย
อร่อยเสย
แจ่วต้องมาแล้วแหละ
แจ่วแบบไหน แจ่วผีเฮ้ย เฮ้ยก่อยแจ่วมานำ อ่ะซื้อเข้าไปน้ำรักแล้ว ไปปั้นน้ำรัก ใส่เกลืออยู่บ่เฮ้ยนี่นะ ใส่เกลืออยู่เฮ็ดแบบได้แม่
โอ้ยภาษาเชื่อภาษามันเขาเนาะ
ใส่มาแล้วเกลือน่ะ
ยัง
ยัง
ยังภาษาอะไร
ใส่แต่อันอย่างเดียวบ่
ได้แต่อยาก
อย่าไปใส่หลายนะมันสิเค็ม พอประมาณ อืม
เออ
<coughs>
หมอมหน่อยเพิ่มจังเลย
เจ้าขายบ่อนใดเกาะโปรโมตดูเผื่อลูกค้าทางกรุงเทพอยากไปชิม
ประชาสงเคราะห์ตรงข้ามประชาสงเคราะห์ซอยสาม
ประชาสงเคราะห์ซอยสามทุกคน แวะไปชิมได้
ชื่อร้านก๋วยจั๊บดาวรุ่ง
อ่าก๋วยจั๊บดาวรุ่ง
เช็คอินไปเจอเลย
แม่น ไปไปไปพี่น้อง ไปอุดหนุน หลังจากเสร็จงานนี่ นางก็สิลงไปขายอยู่หั้น แจ่วอิหยังนี่แม่
เจอเจียวนางซอยมา
อีแม่ก็บอกว่าไปขออั่น
เพี้ย
<laughs>
เขาบอกใส่เพี้ย
เขาไปใส่ให้เจ้าบ่
บ่ได้นี่นะ
ไปแม่
พระน้ำชา
ไปโลดแม่
ไอ้ท่านไอ้ท่านมีเพียบ่ใส่ให้นางแน่
มีเพี้ยอยู่แท้นะ
อืม
เพียเพีย
ใช่ท่านไหน
<laughs> สาว ไปล่ะสาว
ไม่ใส่กันเด้อ
อืม
อืมเจ็บนั่นเลย
แหน่สะคอนมันไปไสแล้วเนาะ บรรยากาศนะฮะทุกคน เขาเจ้าช่อยกันคักอีหลีนะทั้งผู้หญิงผู้ชายบ้านเขาเจ้าเนาะ มีแต่ผู้เก่งเก่งผู้หญิงก็ได้ บ้านเราน่ะ
มันก็
บ้านเราน่ะผู้ชายสิเป็นคนซอยเนาะ ผู้หญิงน่ะสิเป็นคนปรุง อันนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายช่อยกันบึนบั่นบึนบั่น มันก็ม่วนดีนะแบบนี้
เขาจะค่อยๆใหม่ ถ้ามันบ่ถือ
โดย
มันถือชนะมันก็บอกถึงจังหวะกันเลย
โดยอีแม่กินแม่ มื้อนี้แม่ก็มาขายเบียร์
โดย
หาอย่างทั้งอย่าง